สวัสดีครับผม นี่มายามหนูครับ ยามแต่เช้านะครับ สังเกตบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ฟ้ากำลังสีแจ้งครับ กำลังเป็นสีแดงๆ มื้อนี้ยามหนูแต่เช้าครับ เนื่องจากมากับพรานใหญ่ พรานใหญ่เพิ่นติดภารกิจครับมื้อนี้ ผมก็เลยถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ หลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งตัวเนี่ย แต้มหลังแรกที่มีแต้มครับ ผมก็ใส่กลับไว้10กว่าหลังนี่แหละครับ นี่ก็เลยมายามให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกัน ครับ แต้มแรกของเขาครับ ไปเรื่อยๆแหละครับก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งแต่แต้มใดที่มันถืกเด้อครับ หลังใดที่มันบ่ถืกบ่เป็นแต้มก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแล้วครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆนำกันพุ่นละครับ แต้มครับ นี่ก็ถือว่าเป็นแต้มเหมือนกันครับ นี่ครับ หลังนี้เห็นขาวมาแต่ไกลเลย ผม ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นหนูอีหยัง โอ้เดี๋ยวครับ หนู ตัวงามๆอยู่ตัวละตัวเนี่ย มาลุ้นกันว่าเป็นเหยื่ออีหยัง เพราะมื้อนี้เราใส่สองเหยื่อนะครับ ใส่ทั้งเหยื่อข้าวโพด ใส่ทั้งเหยื่อขี้ไต้ อันนี้เป็นเหยื่อขี้ไต้ครับ ตัวงามอยู่ครับ เงาอาลาดเลย กลับวางเลยเนี่ยครับ ไปใส่เนาะ ถือว่าเนาะ เดี๋ยวแกะเอาเบิ่งครับ มัดแนวไหนล่ะ คือมัดแกะยากแท้หลัง ผลข้าวโพดหลุดอยู่ไหนครับ บ่เอาดอก แต้มงามอยู่ครับ แต้มนี้ก็ได้ ครับ เดี๋ยวแต้มงาม ปลดป้ายก่อน ครับ ใส่ได้อยู่แต้มนี่ ถือว่างามอยู่ครับ ใหญ่อยู่ เนี่ยครับ หงายท้องแป้งแห้งเลยตัวเนี่ย ว่าสิมายามมื้อคืนนี่ มาใส่ ช่วงค่ำๆล่ะครับนะ เอ้ย บ่ได้มายาม ข้าแต่ไปกับพรานใหญ่ครับ แต้มนี้ก็งามอยู่ครับเนี่ย นี่ข้าวโพดกับ <laughs> อยู่คนละหม่องกันครับกับ ตัวนี้เป็นหนูท้องขาวครับ ขามโปง ครับแยกย้ายกันกลับบ้านแล้ว นะครับเขาก็จะลงไปหาพันใหญ่พุ่นละครับบัดนี้ นี่แหละครับคือผลงานการดักหนูของเขาครับ1 2 3 4 5 6ได้6แต้มครับ2แต้ม3แต้มงามๆ3แต้มนี่ก็บ่งามปานใดน้อยๆนึงครับ เนื่องจากมื้อนี้ก็มา ใส่ด่างมาใส่คายแล้วก็มา ว่าสิมาสักปลามาแทงปลาล่ะครับไต่ปลากันนะครับมายามตรงเนี่ย ยามรอบเนี่ยไปสั่นละครับ อันนี้ผมก็เลยแวะมาใส่หนูเห็นทางหนูมัน อยู่ใกล้ๆนะครับก็นี่ก็แจ้งแล้วล่ะครับเนี่ย ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าแล้วครับผมก็ใส่ไปเลาะน้ำมื้อนี่แหละครับเนี่ย ก็พอได้โตอยู่ครับใส่10กว่าหลังนี่แหละครับ ไปยามกุ้งยามกบหรือว่ายามด่างน้ำพันใหญ่ครับบัดเนี่ยบุญครับพันใหญ่อยู่ทั้งบุญ บุญเหรอครับไป ไปครับยามรอบกบน้ำกันบัดเนี่ยนี่ครับใส่ไปนี่3หลัง กับพันใหญ่ใส่ไว้คือบ่ ครับพยายามหลังแรกก่อนเด้นะครับสะ กบโดดลงอยู่ มีกบอยู่ครับแต่ว่ามันที่เข่ารอบของบ่ ว้า กบโดดลงอยู่ มันจะอยู่บ่ มีบ่ รอบเขา โอ้ยว้าโดดลงมองข้างกันเลย มิดจีรีแท้กบคือโดดออกจมเจมจมเจมอยู่ข้าง นี่ โอ้ย คือบ่ถือก โอ้ยครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง บ่ถือกหยังเลย ว่ามันกบมันออกได้ตีเนี่ย โอ้ยจากแนวใดดอก เงียบปากก็ดีครับปล่อยไปหลังแรกฟ้าวครับหลังแรกบ่ถือครับ ไปพุ่นครับมันอีกสองหลังอยู่พุ่นครับอยู่มุมนี้ครับไปรุ่นน้ำกันอีกสองหลังครับ รุ่นหลังที่สองน้ำกัน คือมีดอิมซิมเท่าไหร่ หลังที่สองแล้ว โอ้ยหลังที่สองกับบัวถืออีก โอ้คือเป็นจังซี่ โอ้ยมันเป็นน้ำ อ๋อมันถือเรามันออกได้หรือครับเนี่ยผมเบิ่งว่างาเนี่ยนะ งารอบนะโอ้ โอ้บ่คือบ่คือครับ รอบบ่ผ่านบ่ฮะ โอ้ยบ่คือบ่คือครับไปรุ่นหลังต่อไปครับพุ่นละ อยู่มุมพุ่นครับพุ่น เป็นไดหลังนี่มีจิลีคือเก่าบ่ โอ้ยมิดจิลีอีกคือเก่าล่ะครับบ่คือบ่คือ รอบบ่ผ่านหรือว่าฝีมือการดักบ่ผ่านเนาะ <laughs> ครับบ่คือครับบ่คือ บ่ผ่านบ่ผ่าน เอาเป็นว่าผลงานการดักลอบของเขาครับสามหลังอยู่สระเนี่ย บ่ผ่านครับ ไปรุ่นอันอื่นน้ำกันครับไปรุ่นค่ายรุ่นพุละ มุ้งดักกุ้งกันนะครับอันนี้
หวานยังมันเอาพอดีเลย
นะครับยามกุ้งกับพานใหญ่เฮาป่ะเนี่ย
ถือผู้ถือเดี๋ยวตามน้องให้พอด
เนี่ยว่าจักสิถือบ่ถือขนาดมันเน่า รุ่นกันละครับเมื่อวานเขาใส่ไว้เนี่ย เรือ โอ้เมื่อนั้นตกลงนี่แล้วนะ หมดมองแล้ว คือบ่
เปลือกน้ำโอ้ น้ำเขียวยุ่งเลย กุ้งมันจะขึ้นมาเห็นบ่
นี่นี่ได
โอ้
มันได้อีหยังล่ะ
จะบอกหอยนั่น
โอ้ย บ่แม่น
คือดอก
บ่ได้การตัวซะนะโอ้ย
น้ำมันเน่าให้หมด
มันเน่าแฮง
อ๋ออันนี้เขียวยุ่งเลย
อยู่นี่ยังไปหมดบ่
ไอ้เนี่ยพูดเหรอ
ไม่ได้ติดป้ายสิ
บอก
อ๋อ นี่จำได้ป่ะเนี่ย นี่ความจำดีแท้
ผมจำอันน้อยนิดว่ามันใช่ได้เกิดไม่ได้
กับสมองอันน้อยนิดเนี่ยเต้ ขอนไม้ตกขอนไม้เอาไว้เลย
บอกหอยจะได้ตัว ป่าใช่ไหม ก็ถือว่ะ จะบอกหอย
ว่ามันเอาเหยื่อหอยติมาใส่ มันเป็นเหยื่อกุ้งหรอมั้ง
คืออยู่
ไปทั้งพุ่นติบ่เนี่ย
โอ้ยแต่น้ำเน่าไปเนาะ
แสดงว่ามื้อหน้าต้องมีการแก้มือกันเกิดขึ้นใหม่เพราะว่ามื้อนี้มันน้ำเน่าครับน้ำเป็นน้ำเทา น้ำสีขุ่นๆ
ว่าถึงแล้วเนี่ย ถึง อะไรเนี่ย
นับตัวเอาเพราะปานปลาเบ็ดแท้ <laughs> ดักกุ้งนับถึงอยู่ ก็ได้นับตัวได้คืออันปลาเบ็ดนี่บ่ไหวเลย โอ้นะครับหลังว่าหันพันแย่ว่าถืออยู่ครับเลย จะได้ก้อยบ่มั้ง
หนูป่ากูให้ป่าก็กิน สวด สวดได้ดินเมื่อไหร่บอกหอย
ไม่ยัง ไม่ยังเราสวด
แต่บอกหอย เอ้ย กูมีเรื่องเลย
แต่ว่ากุ้งบ่คือ
มันเน่าแห้งเลย
นะครับเดี๋ยว จังไปอันยามหมดแล้วจังไปให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำกันว่าสิได้หลายซ้ำใดหรือสิบ่ได้ <laughs> รอเบิ่งน้ำกันครับตอนยามหมดแล้วพุ่นละ พุ่นครับพานใหญ่เฮ็ดหมายไว้พุ่น มาไล่เบิ่งผลงานของเขาครับการดักกุ้งของเขากันนี่แหละครับแต่พานใหญ่ก็พยายามอยู่แต่มันก็คงจะติดบ่หลายดอกครับบ่เกินนี่ดอกครับเนี่ยย่างละย่างติดก็ได้ พานใหญ่ว่ากุ้งมันบ่ค่อยเข้าครับมื้อนี้เพราะว่าน้ำมันอยากขุ่นๆแน่ครับ แต่ก็ไปใส่ด่างมานะครับ ด่างก็ถือว่า ติดดีอยู่ด้วยครับเนี่ยนะครับ สังเกตเบิ่งครับพี่น้อง ติดดีอยู่คือเก่าล่ะครับสำหรับด่างของเขาก็ได้พุ่นนะครับเป็นพุ่มเป็นพวงดีอยู่ครับ ก็บ่ได้ออกให้เบิ่งนะครับก็ติดหลายอยู่ครับ เก็บไว้คือเก่า ที่อีก นี่ก็แม่นครับ สัมภาระเฮาเงียบนี่ใส่สามหลังนะครับบ่ถือจักหลัง นี่ครับนี่ก็เป็น คายคือกันครับเนี่ย นะครับ
โอเคไหมโอเคไหม
นี่ครับผลงานของเฮาก็ใส่ไข่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ แต่เอาให้เบิ่งแต่เนี่ยครับทางไหนผลกับแมนครับแมนเมื่อล่ะครับทางไหน นะครับสำหรับผลงานของเฮาสำหรับเช้านี้ครับ ของเฮาก็สิเตรียมของ ก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วครับ นี่คือปลาที่เฮา ได้เมื่อคืนนี่ครับนะปลาที่เฮาได้เมื่อคืนนี่เฮาก็แช่ไว้นะครับเป็นปลา ขาวน้อยปลาขาวหางเหลืองเด้เพื่อนหรือว่าปลาหลังเกาะอันบ่พัน
ปลาเกาะ
ปลาหลังเกาะครับนี่แหละ แล้วก็อยู่นี่อีกครับนะเบิ่งนี่ครับ นี่อีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็ปลา ที่เขาไปแทงมาเมื่อคืนนะครับนี่ เป็นอีกรอบนึงครับ นี่ ปลานิ้นปลาอย่างที่เขาแทงมาได้แล้วครับเนี่ย แล้วก็อีกชุดหนึ่งเขาก็เอาแช่ไว้ในถังน้ำแข็งแล้วครับ นี่ครับ กุ้ง นี่ครับกุ้งก็ติดอยู่เมืองกุ้งนู่นนี่แหละสองหลังได้ซ้ำนี่แหละครับเนี่ย <laughs> สองหลัง เอ้ย ครับ นะครับปลาเขาก็จะเก็บปลาเขาก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับบ้านเนี่ย แล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะความหมานกับพอได้อยู่ได้กินไปแล้วครับส่วนมากก็เป็นปลาน้อยๆ ปลาใหญ่ก็บ่ทันได้อยู่ครับ เพราะว่าปลาใหญ่เขาก็พูดนะครับไอ้ พานออดเพิ่นก็ยามอยู่ชี้เรือยามอยู่พุ่นนะครับเขาก็บ่ทันได้มา แต่พวกผมก็สิเดินทางกลับก่อนล่ะครับกับพานใหญ่ เวลาพานออดมาจังสิให้เบิ่งปลาในเรืออีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ นะครับพุ่นละเขาก็สิข้ามฝั่งไปพุ่นละครับรถผมก็จอดอยู่เทิงเถียงห่างใหญ่พุ่นละครับพุ่น ครับบัดนี้เขาก็เดินทางกลับแล้วครับ พุ่นละถ่ายให้ชมบรรยากาศงามๆไปน้ำกัน กลางน้ำ อันใหญ่เขาโอ้จักมันจมย่างอยู่พุ่นน่ะ พันการพุ่นน่ะจักมันจมหยังบ่แดดโอ้ครับสัมภาระเขา หนักปลาหรือมันหนักคนเด้อนะ
เบิ่งปลาปลาขังเลย
ฮะ
เบิ่งปลา
เดี๋ยว เอาขังไว้
โอ้ย
โอ้ครับไปพาไปเบิ่งปลา ปลาด่างเขา มึงดู โอ้โหเนี่ยครับปลาด่างเมื่อเนี่ย โอ้จากโตเนี่ย จากโลเนาะเนี่ย5 โลได้บ่ ประมาณ5 โลแล้วครับ นี่แหละครับปลาด่างเขา เอาวันนี้ก่อนเดี๋ยวจะกลับมาเอา นะครับ ปมด่างทั้งนั้น
ตาย
นี่ก็แม่นเด้อ โอ้โหสองถุงมันตัวเนี่ย ว่ามันถุงเดียว ถุงนั่น5 โล โอ้ถุงนี่ มึงดูครับถุงนี่รุ่นน้ำกัน จัวโอ้ถุงนี่ตัวละโลผมได้น่ะ นี่ด่างจากเซนเนี่ย13 เซนนะครับด่าง13 เซนก็ได้ตัวประมาณนี้แหละ โลนึงได้บ่เนี่ย
เกือบ
เนาะสูสีอ่ะ
ประมาณ
ประมาณโลละโดยเฉลี่ยแล้วก็ตัวละโลนี่ก็5 ตัวเด้อเนาะ1 2 3 4 4 ตัวนี่ก็4 โลไป โอ้นั่น5 โลเกือบ เฉลี่ยแล้วก็เกือบ10 โลมันตัวสันเมื่อนี่ตัวนึงนอนอยู่ถึงเรือนี่10 โลพอดี <laughs> ปลาด่างเขาก็ประมาณ10 โลแล้วครับเมื่อเนี่ยไปครับบัดเนี่ย
เบิ่งปลาเขาไว้พายเบิ่ง
ใส่
มีเวลาอยู่
ไปก็ไปไหม
เบิ่งปลามูเอามาแล้ว มาเลาะ
ไปครับที่หาเลาะเบิ่ง มันติอยู่น้ำเขามันติ หรือเขาขังไว้เนี่ย
ฮะ
เอาขังไว้นี่หรือเปล่า
เขาอยู่ที่เรือนี่แหละ
โอ้ไปครับเดี๋ยวพาไปเลาะตะเวนหาเบิ่งปลาไปเรื่อยๆครับบ่ได้ฟ้าวมื้อเนี่ย
โอ้ยไปดูมันดิ ไปเก่าแล้ว
ไม่รู้ข่ายใครแล้ว
ไม่รู้ครับผม
นะครับ
คิดหรือมา โอ้ไปเอาไปใส่ไปทำไมในนั้น นี่ข้างนอกอีก
พามาเบิ่งปลา
เท่าไหร่นะ14 16เลย16เลย สี่อะไรตายืด
จะไปเล่นเถอะ
ก็
16นี่ไปยี่สก
ให้มาดูปลา
ใส่ปลาเบิ่งปลานะครับใส่ โอ้ปลานวลจันทร์ตัวน่ะ โอ้ ทีมงานเพิ่นได้ปลา มันเฮาได้
ถ่ายยูทูบ
10 โลโอ้ ประมาณจากโลตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ก็ประมาณโลครึ่งสองตัวนะตัวละ2
โลครึ่ง
โล
ตัวละ2 โล3 ตัวตัวละ2 โลปลานิลก็มีครับ เนี่ย โอ้หมานอยู่ตัวนี้
ก็ยังไม่ได้
พวกนี้บางยี่สบพุ่นน่ะ
ใช่ยี่สบใหญ่เจ้
นู่นยี่สบใหญ่
เดี๋ยวสิไปอยู่สิไปเบิ่งยี่สบพุ่นละ
กำลังปลด
เลาะหาเลาะไปเรื่อยๆเบิ่งปลาเพิ่นพี่น้องเฮาปลาเฮามีตัวน้อยๆ <laughs> เที่ยวกับปลาเพิ่นแล้ว
ปลาลังน้ำ ปลาละเกาะเนี่ย
เอาปลาลังกวาเอาไปเฮ็ดอันปลาล่าท่านแหละ
ทำปลา
พุ่นล่ะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลายี่สบใหญ่ท่านเพิ่นว่าโอ้อยู่ลำพุ่นบ่เหรอ หรืออยู่ลำไหนอยู่ลำนั่นล่ะอยู่ลำนั่นล่ะไป
ลำนู้น
โอ้หัวมัน
เบิ่งพุ่นล่ะ
ยิงไงวะ
แต่ของเจ้าตัวใหญ่ปานใด
ได้หรือเปล่า ได้ป่ะ
โชว์
บ่ได้
ปลาพุ่นแซ่ไปพุ่นของเรา
บ่สิโต ได้หลายป่ะเหรอ
เจ๊
ปลาน้อยมันไป
ปลาน้อยปลารุ่นโลเนี่ยใส่ปลาเจ้า
ตัวเดียว
แต่ตัวใหญ่ปานใด
บ่ใหญ่
เอามาโชว์
โอ้ย
เอามาโชว์เบิ่ง สิหาเลาะเบิ่งปลาเด้อเด้อเนี่ย
ทำมัน กำลังงามกำลังงาม นั่นไง
โอ้รุ่นเดียวกันกับของเฮาที่เฮาได้ที่เฮาไว้หั่น
ผมไปเบิ่งปลาใหญ่เขาวะ
เบิ่งปลาใหญ่จังว่าสิไปเบิ่งล่ะที่เขาไปเบิ่งปลาใหญ่ไปเบิ่งปลาใหญ่ไปเฮาพุ่นน่ะ
ไปพี่วัดพาเราไปเบิ่งปลาใหญ่
เบิ่งเพิ่นว่ายี่สบใหญ่เด้อ
อีสบใหญ่กับปลานิลใหญ่
ปลานิลใหญ่โอ้เบิ่งดูปลานิลใหญ่เป็นจังได
อ้าวว่าแล้วใครได้ดังให้กันหน่อยอ่ะ
บ่เคยเห็นปลานิลใหญ่เด้อ
20 เซนไปเลยเด้อ
ฮะ
20 เซนเด้อแต่ว่าตำทิมได้ละ
พูนผม20 เส้นใส่ผมมันฉีกเครื่องไปแล้วปลาบึกอ่ะ
รุ่นเขาใกล้ยี่สกใหญ่ไปเรื่อยๆรุ่นไป
โอ้อร่อยเล่นด่างห่างกันเลย
โอ้สงดินแล้วคนน่ะไป สงดินแล้ว
เอ้าไว้ช่วงตีนเลย มีตีนเลยใครอ่ะ
โอ้ยมันมีเยอะที่แรกอ่ะ
อันนี้มันถอดออกแล้วดิ
ปลาที่ตกปีที่ว่าตะยศ ตายนั่นดิ
โอ้ ยังเหลือปะนี่อีกดิ
โอ้ มันไม่ติดก็เก็บซักใส่ถุงไว้แล้ว
ยังเหลืออีกตัว แล้วมันขึ้น ตัวมันบอก บอกแล้วมันพันดัง ดีดิ
ติดใครคนหรือใคร
ย้ำกัน
เห็นเลยดิ
หาว่ากวนปลา
โอ้ยมีกวนเลยเลย
มาลุ้นกัน
เบิ่งเด้อเบิ่งปลา
โอ้ยถ่ายเห็นหำกันเยอะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
ตัดออก
เซ็นเซอร์ไว้
โอ้เซ็นเซอร์คือน่ะวันนี้น่ะประมาณ 2 โลนี่วะ
อยากเบิ่งปลาใหญ่อยากเบิ่งปลาใหญ่
ว่าแล้ว
ก็ยังหันหน้ามาตอนยังบ่เห็นหำ
บ่ถึก เห็นจะเพียว่าปลาใหญ่ทำเนี่ย
โอ้ยบ่เคยเห็นแล้วปลาใหญ่เบิ่งดูเบิ่งดูมันใหญ่ส่ำใดเด้อน่ะ
ปลาไหน
นี่แหล้วปลานิลใหญ่นะอยากเบิ่งปลานิลใหญ่นะเขาเอาพี่
ปลานี้นะ เดี๋ยวมาเบิ่งเอา
ใหญ่ทำใดเอาให้เตรียม
มาเบิ่ง
อย่าถ่ายมาทางนี้เด้อเห็นหำ
กล้องไปเลย
เออมันบ่เห็นอ่ะ
นี่จะอายหำ
<laughs> อยากหำ โอ้นะครับพี่น้องเบิ่งปลานิลใหญ่
เกาะไหมเกาะ
โอ้ตัวใหญ่คักใหญ่แน่แท้
ใกล้ๆตรงนี้ ซูมมึงเนี่ย
อันนี้ปลาอีหยังนะ
ไปศพว่างหันเลย
โอ้จากประมาณจากโลนะ
ตักว่างหัน ประมาณ5-6 โลนี่แหละ6 โล
5-6 โลครับเลยนะดิ้นบบๆอยู่นะโอ้น่ะปลานิลใหญ่ ปลานิลตัวนี้จากโลนะ
ตัวใหญ่เนี่ย
2 โลกว่า
ครับ
ประมาณนั่นแหละ
2 โล 2
สองนิดๆแล้วเนาะ
2 โลนิดๆครับ
2 โล 2
โอ้ถือว่าใหญ่คักเลยเนาะปลานิลใส่น่ะ
บ่ขาด2 โล 2
ยังไงผมเคยได้3คนได้ฮอด3
เจ้ โอ้
2 โลครึ่งคุณโบ้สังเนี่ย
บ่
ผมว่ากับผลแล้ว
ปลามันอ้วนเลย
เออผมใหญ่นะ
มันอ้วนดีเด้อ
ปลามันใหญ่
มันอ้วน
โอ้มัน2
โป่ง
ดีเด้อ
โลครึ่งคุณตัวเนี่ย
ผลแล้ว
ตัวนี้ก็ติด16เนี่ยมันติดหม่องว่ามีตีนนะมันพันซื่อๆมันรู้มันไม่
ตัวนี้
โอ้มัน
อยู่ตาดอก
นี่ก็โลกว่าไปแล้วนะ
พันขึ้นมา <laughs>
หมันก็ลงวัน
มันก็หวาน หวาน
ไปยัง
ไป ว่าเฮาบัดน่ะ เบิ่งแล้วเฮาก็สิเดินทางกลับบ้านทันตัวบัดน่ะเดินทางข้ามฝั่งล่ะครับพุ่นน่ะเฮา ไปเฮา พุ่นละ เป้าหมายเฮาพุ่นละครับฝั่งริบๆ
เย็นกับซ้ำ นี่16เซนก็ต่างห้างก็นี่ที่เอาตานึงอ่ะ อันตรายอยู่ทางยอดก็ป่ามันขึ้นมา เบิ่ง ครับผ่านการเนี่ย
โอ้พันคือ สินักปลาคักเนาะ
โอ้
มาเอาติกมา โอ้ย โอ้ติกนี่ ติกปลามา โอ้ย
หวาน คือมัน
เอาติกมา
ไปก่อน เนี่ยว่าหมันเนี่ยไปก่อน
ชิมหน่อยเนี่ย
เอา ทิ่มอยู่บ่ เอาไปอยู่บ่ของเสือ
น้ำอยู่กับหนาวกันเข้ามา
จะไปซ้อมอันนั้นมันห่างเขาเก็บไปเบิดละ
ปลาน้อย ปลาเขาคือเป็นตรงสิพัน <laughs> เบิ่งปลาเพิ่นคือบ่คือกันกับปลาเขาแท้ ปลาเพิ่น
ดังใหญ่ ดังใหญ่กว่าดังเพิ่นเนาะ
ดังเขาดังมันใหญ่
หมดนะ
ไปเขา เดินทางต่อ